โอ้ไฮไลท์เหรอเจ้าใหญ่เลยก็คือที่ หาดใหญ่ก็สองพันกว่าไร่อันนั้นเป็นไฮไลท์เลยนะครับที่ห่างจากหาดใหญ่ไปทางสงขลาสักสิบกิโลด้วยกันอยู่ติดกับมัสยิดใหญ่ก็ สองพันหนึ่งร้อย กว่าไร่ราคาประมูลครั้งนี้ก็ตั้งไว้ห้าร้อยแปดสิบล้าน เป็นทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในการประมูลคราวนี้ด้วยนะ
มันเป็นเป็นที่ดินอะไรนะที่
ที่เปล่าเลยครับ
ที่ดินเปล่า
เป็นที่ลุ่ม เหมาะทำอะไรได้ซื้อเก็บไว้ก็ได้ครับแต่มันใหญ่ใหญ่มากนะสองพันกว่าไร่
เจ้าของเดียว
เจ้าเจ้าของเดียวกันหมายถึงของเราทั้งหมด
ไม่
ผืนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผืนเดียวผืนใหญ่แต่ในนั้นก็มีทางระบายน้ำเป็นคลองเล็กๆอะไรอีกนะครับ
รอบนี้เราเอาออกมาประมูลสาม ยูนิตครับ ก็จะเป็นห้องตัวอย่างหนึ่งห้องพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลย นะครับ สวยเลยพื้นที่หกสิบแปด ตารางเมตรเศษๆครับ
ราคาประมูลราคาประมูล
ราคาเริ่มต้นที่ นี่ฮะตาม
สี่ล้าน
รายการแรกๆเลยครับ
สี่ล้านสามใช่ค่ะ
สี่ล้านสาม
สามรายการแรก
ครับสี่ล้านสามนี้ก็จะเป็น ตัวที่ยังไม่ได้รีโนเวท นะครับ คนซื้อบางคนชอบเอาไปทำเอง นะครับ หนึ่งกับสองนี่คือต้องเอาไปทำเองรายการที่สามที่ห้าล้านกว่านี่คือเราทำให้เรียบร้อยครับ ราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรก็จะอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน นะครับเริ่มต้นที่ หกหมื่นสามพัน ส่วนที่ทำเสร็จแล้วพร้อมอยู่นี่ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น เศษๆในขณะที่ตึกใหม่ๆขึ้นแถวๆนี้เนี่ย แสนห้านะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดรายการ
เจ็ดรายการ
ยี่สิบเจ็ดรายการ
หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านครับ ก็มีทุกประเภทนะครึ่งๆครับ
ครึ่งครึ่งโดยประมาณ
ห้าสิบใช่ไหม
ครับ แปลงใหญ่ๆนี่ก็จะมีที่อย่างที่ท่านรองศักดิ์บอกอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ ลพบุรีราเมศ ห้าร้อยแปดสิบ ล้าน ก็จะมีแถวปริมณฑล พุทธมณฑลสายสี่นะครับ เป็นโครงการเสรีเพลสนะครับ อันนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน ประมาณ แปดสิบแปด ไร่ อันนี้เป็นโครงการที่สามารถจะเข้าไปพัฒนาต่อได้เลยนะครับ ก็เป็นที่สนใจของ Developer ที่ชอบในแนวราบอะครับ ซึ่งกระแสตอนนี้ก็มาแรงว่าคนจะชอบแนวราบมากกว่า
สามารถไปพัฒนาต่อได้เลย
ใช่ครับ ก็มีทั้งผู้บริโภคในส่วนของที่เป็นคอนโดด้วย
รายย่อยก็
รายย่อยก็มี
บ้านเดี่ยว
ก็ค่อนข้างหลากหลาย
มีบ้านเดี่ยวมีทาวน์เฮาส์
แล้วแปลงที่ฮอตฮอตที่มีคนสนใจน่าจะเข้าประมูลรอบนี้เลยนี่ ก็จะมีที่เชียงใหม่นะครับ เป็นแปลงกลางใจเมืองเลยนะครับ และอีกแปลงหนึ่งก็คืออยู่ที่สระแก้วนะครับ โปรโมชั่นก็อย่างที่แจกไปนะครับ ช่วยดูนิดหนึ่งนะฮะ เอ่อ เป็นที่ดินโครงการ เอ่อ Mountain
ที่เขา ใหญ่
Mountain View ที่เขาใหญ่ วิวสวยมากเลยนะครับ วิวเดียวกันกับ เอ่อ ของจุลดิต เออ ไม่ไม่ เอ่อ ของคีรีมายา
คีรีมายา
อ่า ของคีรีมายา นะครับ เลยไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นทัสคาน่า ซึ่ง
เข้าไปทางเส้นหลังอ่ะก่อนขึ้นเขาใหญ่เลี้ยวซ้ายคุณภาพ
หมู่บ้าน ครับ เป็นครึ่งปีกระแสตอบรับมาดีนะฮะ
อ่าครับ
ครับ น่าจะเข้าเป้าได้
ตอนนี้เอยังอ่อนกว่าเป้า
ครับ
นิดหน่อย
นิดเดียว
อ่านิดเดียวเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เราโตเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
คิดว่าเหลืออีกสามเดือนเนี่ยอ่า
ครับ ก็บูมต่อเนื่องมานะฮะจนตอนนี้ยอดขายฮะ
แล้วมาเจอ เออีซี เข้าไปอีก จะไม่มีซับให้เขาแล้วอ่ะ
ครับ ยิ่งกระแสว่าจะเปิดเป็นประตู เอ อี ซี เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ทางโน้นก็เลยยิ่งขายดีหนองคาย อุดร อุบลนะครับ
จังหวัดหลักๆเลยเช่น
จังหวัดหลักๆครับ
ที่เรามีสำนักงานน่ะขอนแก่นอุดรไปเยอะก็ต้องมันทยอยเข้ามาอ่าก็ออกไปเดี๋ยวเข้ามาตอนนี้มันพอพอดีกันนะ
ขอนแก่น ปีนี้เราพยายามทรงๆไว้ แต่ปีหน้านี่ผมคิดว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีมีขึ้นแน่ครับ บางแห่งก็แทบจะบอกอยากปิดละ จะเทของขายมาให้เรานะครับ เขาทำต่อก็ไม่คุ้มเพราะว่าของไม่ไม่เยอะพอ ใช่ครับ
ไม่ใช่
เป็น เอ็น พี แอล
เอ็น พี แอล
ล้วนๆเลยนะครับ
เอ็น พี แอล ประเภทไหนคะสินเชื่อที่อยู่อาศัยพาณิชย์
ครับ
มีหลักทรัพย์
ค้ากัน
แต่ว่าเป็นสินทรัพย์ที่มี
S เอสเอ็มอี ด้วย ไม่มีหลักประกัน
มีหลักประกัน
มีหลักประกัน ในแต่ละปีเราก็จะกำหนดงบประมาณไว้ประมาณสักสี่ถึงห้าสิบล้าน
อืม
ต่อปีนะครับ ไว้สำหรับในการรีโนเวทนะครับทรัพย์ให้เป็นที่น่าสนใจ มีทั้งบางคนเขาก็จะชอบแบบที่ยังไม่ต้องตกแต่ง
มีบางส่วน
บางคนอยากแต่งเอง
อยากแต่งเองเขาจะแต่งแบบถูกๆ เอาแค่ทาสี
โอ้
เขานอนได้เพราะเขาแค่นอนอย่างเดียว
ให้อยู่ได้เขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงแค่นอน
ก็บอก
เมื่อสองวันที่ผ่านมา คณะกรรมการก็คือบอร์ดใหญ่ก็ได้เห็นชอบกับรายงานของที่ปรึกษาทางด้านการเงินเกี่ยวกับเรื่องการเข้าตลาดครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะส่งไปให้คณะอนุกรรมการของกองทุนเพื่อพิจารณาต่อไป คณะอนุกรรมการเขาอาจจะมีข้อสงสัยประการใดก็อาจจะส่งกลับมาหรือถ้าเขาเห็นด้วยก็ส่งขึ้นกองทุนเลย
นะ
นานไหมคะขั้นตอนนี้
อันนี้เราไม่ทราบเรื่องภายในเขาแต่ของเราต้องบอกว่าเสร็จแล้ว
คือ คือบอร์ดอนุมัติแล้ว
บอร์ดมัดเมื่อวันที่หนึ่ง
เออ
เห็นชอบกับที่ปรึกษาทางการเงินความเป็นไปได้ในการเข้าตลาดพร้อมกับแผนงานต่างๆนะครับ
เราต้อง
ไม่กองทุน
ในฐานะผู้ถือหุ้น
กองทุนเขาจะมีคณะคณะกรรมการชุดหนึ่งก่อน
อืม
อ่า
ครับ
เพื่อสกรีนให้เขาก่อนเข้าชุดหนึ่ง
เป็นหลักประกันอยู่ครับ
มันเป็นเอ็นพีแอล
โออิชิเก่าใช่ไหมพี่
ยังเป็น เอ็น พี แอลอยู่
โออิชิ
อ่าแล้วมันอยู่ในกองล้ม
ครับ
ที่มันเยอะแล้วเจ้าหนี้มันประมาณไอ้ลูกหนี้ประมาณร้อยห้าเจ้าหนี้ร้อยห้าสิบกว่าราย
ไม่จบ ไม่จบไม่จบ
ยังจบยากมากนะ
อืม ครับ
ต้องหาที่ประชุมเจ้าหนี้เจ้าหนี้เสียงส่วนใหญ่เห็นยังไงก็ยากพอสมควรก็ตรงนั้นน่ะเป็นที่ดิน prime time ของกรุง prime area ของกรุงเทพแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ตรงโออิชิทั้งหมดอ่ะข้างหลังแล้วเข้าใช่เข้าสองด้าน
ถนนสองด้าน สองด้าน
พหลโยธินกับวิภา
โอ้โหมันจะร่วมยี่สิบปีนะไม่จบเลย
น่าจะจบ
ตอนนี้มูลค่ามันก็ไปสามสิบเอ้ยสามพันล้านแล้ว
เออร่วมยี่สิบปีแล้วนะ
สามพันล้านแล้ว
นะครับ
เออ
พันล้าน
สามพันล้านแล้ว ยิ่งนานไปก็ไม่ไม่ ไม่ได้เสียหายหรอกครับผมมองว่ามูลค่ามันก็ขึ้นตามมา
เรา เราเราเป็นสัดส่วน
เมื่อไหร่ แต่หน้าที่หลักของเราก็ซื้ออยู่แล้ว
ก็เรา เราเข้าไปเสียค่าส่วนกลาง
ใช่
เยอะมาก
เราก็อยากให้ออกมา
เออใช่แล้วอย่างนี้มัน
เยอะครับ
เยอะมาก
หาเท่าไหร่
แต่เขาบอกว่ามันจะไม่มีผลย้อนหลัง
ใช่
มันก็เลยจำเป็นว่าของเก่าที่ ติดพันอยู่เราต้องเอาเข้า
แต่เราจะไม่ชะลอใช่ไหมเราไม่ชะลอเราให้กฎหมายมันออกมาว่า
ชะลอก็ไม่มีผล
อืม
นะฮะ
ซึ่งจริงไม่ได้หน้าที่ของเราต้องไปเล่นกับคนที่เขาถือกรรมสิทธิ์ระหว่างช่วงนั้นเพื่อความแฟร์
เออเออใช่ใช่ใช่
เชื่อไหมว่าราคาของถูกกันเยอะเลย
เปลี่ยนอธิ
มีดูค่าส่วนกลางมาบวกกับผู้ซื้อด้วย
เปลี่ยนอธิบดีตั้งหลายคนแล้วยังไม่เสร็จเลย
ใช่ยังไม่เสร็จ
ผมทราบว่าเขาตั้งทีมพิเศษจะเร่งเอาเข้า
เออก็ตั้งนานแล้ว
เขาจะเอา
ให้
นะ
เข้า
ทันคณะครม.ชุดนี้เลยนะครับงาน
ใช่
เยอะเหลือเยอะเลย
ตรงนี้
ของเขาอีกก็ค้างไม่มีใครประมูล
ใช่
ไม่มีใครประมูล
นอกจากพวกเจ้าหนี้เนี่ยแหละไป
ถูก
ใช่
ประมูล
ก็เจ้าหนี้เท่านั้นน่ะ
ใช่
ถ้าให้เราจ่ายตังค์เราก็ไม่ค่อยอยากเอาไปประมูลนี่ใช้เกณฑ์สิทธิ์หัก
ใช้เอาหักจากหนี้
บัญชีรับจ่าย หักจากหนี้แต่ขนาดหักหนี้นี่ยังต้องมาเสียค่าส่วนกลางนี่อีกเท่ากับราคาซื้อของเข้ามาเลยอ่ะ
บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์หรือแบมนะครับในปัจจุบันเรามี เอ็น พี เอ หรือทรัพย์สินรอการขายอยู่ประมาณเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน รายการนะครับคิดเป็นราคาทั้งสิ้นก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทด้วยกันนะครับ ในปีนี้เราจะมีการประมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการประมูลครั้งที่สองนะครับ ในวันพุธที่แปด ตุลาคมนี้นะครับ โดยจะประมูลทรัพย์ทั้งหมดประมาณยี่สิบเจ็ดรายการนะครับเป็นจำนวนกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับมีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดมีที่ดินเปล่าที่ดินเปล่าพร้อมสิ่งปลูกสร้างอาคารพาณิชย์บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์และคอนโดนะครับมีหลายประเภทเลยครับมาเลือกชมกันได้และเข้าประมูลในวันดังกล่าวได้เลยครับ ไฮไลท์ของงานก็คือทรัพย์ที่เป็น เด่นๆก็จัดว่าถ้าในกรุงเทพก็มีเรามีคอนโดมิเนียมนะครับสามห้องด้วยกันอยู่ที่ State Tower ก็ปลายถนนสีลมติดโรงพยาบาลเลิศศิลป์เลยครับมีสามห้องด้วยกันมีห้องธรรมดา ประมาณหกสิบกว่าตารางเมตรซึ่งยังไม่ตกแต่งอยู่สองห้องและอีกห้องหนึ่งเป็นห้องที่ตกแต่งแล้วอยู่ระหว่างราคา สี่จุดสาม ล้านบาทถึง ห้าจุดเจ็ด ล้านบาทครับ ต้องบอกว่าช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาทางด้าน เอ็น พี เอ หรือทรัพย์สินรอการขายนี่เราชะงักไปพอสมควรนะครับด้วยสถานะทางการเมืองแบบที่ทราบอยู่แล้วแต่ช่วง ไตรมาสที่สามเป็นต้นมาคนที่รออยู่นะครับรอตัดสินใจรอดูเหตุการณ์ต่างๆเริ่มทยอยเข้ามาในตอนนี้เราเริ่มไตรมาสที่สี่นะครับผลประกอบการหรือผลทรัพย์สินรอการขายของเราเริ่มขายดีเป็นลำดับคนที่ ลังเลหรือความตัดสินใจก็เริ่มเข้ามานะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการก็เริ่มมีโครงการใหม่ๆเข้ามาทรัพย์ที่เรามีก็ยังพอขายได้อยู่ครับ ถ้าในกรุงเทพต้องบอกว่าแนวรถไฟฟ้าเป็นหลักสำคัญเลยนะครับในกรุงเทพถ้าคอนโดมิเนียมนี่ต้องติดแนวรถไฟฟ้านะครับหรือแนวซึ่งที่ว่าจะมีรถไฟฟ้าหรือโครงทางทานทางด้าน ขนส่งสาธารณะนะครับ ถ้ามีทางด้านนั้นคนจะเริ่มสนใจนะครับแม้แต่ทั้งที่ดินเปล่าก็แล้วแต่ส่วนทางด้านต่างจังหวัดจะเป็นหัวเมืองใหญ่ๆโดยเฉพาะทางภาคอีสานหรือภาคเหนือตอนบนนะครับอีสานก็มีโคราช ขอนแก่นอุบลราชธานีอุดรธานีอันนี้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดที่ติดกับชายแดนจะรับการสนใจเป็นพิเศษนะครับที่ดินเปล่าที่เรามีอยู่ก็ขายค่อนข้างดีพอสมควรครับต้องบอกว่าทรัพย์สินรอการขายของเรานี่มันมีหลายประเภทนะครับมีตั้งแต่ที่ดินเปล่าคอนโดมิเนียมทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์เพราะนั้นจะบอกว่ากลุ่มผู้สนใจจะมีรายใดมั่งก็คงจะบอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับแต่ละประเภทมากกว่าถ้าเป็นที่ดินเปล่าก็มีนักลงทุนสนใจประกอบกับก็มีผู้ต้องการซื้อไว้เก็งกำไรก็มีแต่ถ้าเป็นคอนโดมิเนียมหรือทาวน์เฮาส์ก็จะเป็นผู้ที่มีรายได้พอสมควรที่จะผ่อนได้ก็สนใจอยู่นะครับโดยเฉพาะทางด้านอาคารพาณิชย์หรืออาคารโรงงานก็จะเป็นพวกประกอบการ เอส เอ็ม อี ครับ ก็เราตั้งไว้เท่ากับครั้งที่แล้วก็คือสองร้อยล้านบาทครับ คิดว่าดีขึ้นแบบที่เรียนไปให้ทราบตอนต้นนะฮะเริ่ม quarter หรือไตรมาสที่สามมันเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับแล้วก็ตัดสินใจในไตรมาสที่สี่นี้มากขึ้นครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ